SME หรือว่า Small and Medium Enterprise นะคะเป็นธุรกิจที่มีบทบาทแล้วก็ฟันเฟืองสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ภายใต้บทบาทที่สำคัญนี้นะคะต้องเผชิญกับความท้าทายแล้วก็ปัญหาต่างๆ อีกมากมาย ที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโต และการอยู่รอดของธุรกิจ ซึ่งนั้นก็มารวมไปถึงแรงงานที่อยู่ในธุรกิจด้วยนั่นเองค่ะ และรายการที่นี่มืออาชีพ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ เดินทางไปที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งโอ่งมังกร แล้วก็มีช่างปั้นที่มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการสร้างสรรค์งานหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะ จะช่วยเติบโตและพัฒนาธุรกิจได้อย่างไร episode นี้ค่ะจะมีประโยชน์กับธุรกิจ SME ขนาดไหน เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับผมออฟเดตพันธ์ปฐมครับเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของโรงโอ่งรัตนโกสินทร์1ตอนนี้เป็นนายกสมาคมเครื่องเคลือบดินเผาราชบุรีครับ ตอนนี้ โรงโอ่งค่อนข้างจะทยอยเลิกครับเนื่องจากมันเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นและโรงโอ่งที่อยู่ปัจจุบันนี้คือบางโรงเนี่ยเกิดมากับคนราชบุรีมีความรักความผูกพันพอเมืองขยายที่ดินโรงโอ่งเพิ่มขึ้นทำธุรกิจตัวอื่นดีกว่า มันก็จะมีบางโรงที่ว่าใช้น้อยลงด้วยขายดีไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็บวกกับทายาทแล้วก็ช่างฝีมือนี่ก็สำคัญเพราะโอ่งเนี่ยเรายังใช้ช่างฝีมือในการปั้นโอ่งไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรูป การติดลายมังกรทุกอย่างที่แพงไม่ว่าจะเป็นค่าเชื้อเพลิงค่าแรงงานอยู่ในโรงโอ่งหมดเลยเพราะฉะนั้นโอ่งเนี่ย ราคาจะไม่มีถูกมันก็จะขึ้นไปตามค่าแรงค่าพลังงานที่เติบโตขึ้นตามปัจจุบันไปนะโอ่งก็จะแพงขึ้นคนก็จะนิยมไปใช้แท้งน้ำอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นคนที่ทำมันน้อยลงเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ผมต้องขอขอบคุณสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพอย่างมากเลยนะครับทางสถาบันเนี่ยได้มาเทรนให้สมาคมเนี่ยได้ทำอะไรที่แปลกใหม่เล่นเช่นชิ้นเล็กๆเพื่อเราจะได้เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นเป็นความภาคภูมิใจของพี่ๆป้าๆที่เขาทำมาทั้งชีวิต นะครับวันนี้เขาได้ใบประกาศว่าถึงเขาจะไม่ได้เรียนทางการศึกษาทั่วๆไปนะครับแต่ว่า เขาอยู่กับเซรามิก มาตั้งแต่อายุ 14 จนตอนนี้ 64 เรียกว่า 50 ปี วันนี้เขามีได้ใบรับรองมาว่าเนี่ยเขามีคุณค่าเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสายวิชาชีพที่เขารักและผูกพันกันมาทางชีวิตที่เขาทำกินมาเนี่ยครับ ที่นี่มืออาชีพ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของปิงปิงและรายการที่นี่มืออาชีพ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ